คุณหรี่ยุโรปเริ่มแล้วนะคะ วันนี้คือเมนูน้ำพริกอ่องเนาะ แบบเหนือๆ นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเตรียมนี่นะคะ อันต๋ำเรียบร้อยแล้วเนาะ มีกระเทียม ตะไคร้ แล้วก็มีหอมนะคะ แล้วก็มีใส่เกลือ ใส่พริกนะคะเนาะ ต๋ำให้มันเข้ากั๋น แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะเจ้า ปี้เป๋นคนชอบค่อนข้างเผ็ดนิดนึง ปี้ใส่พริกไปเลยนะคะ แม่นนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันไปหน้อยนึ่งเนาะ บ่ต้องใส่นัก จะเลี่ยนนะเจ้า เฮาจะรวนให้มันแบบว่าหอมก่อนนะคะ แล้วเฮาก็จะเอามะเขือเทศมาใส่เนาะ ตี้เฮาเตรียมไว้เนาะ โอเคเจ้า ไปดูขั้นตอนกั๋นต่อไปนะคะ รอมันคั่วประมาณสัก 5 นาทีปอละ ใจ๊ไฟปานก๋าง บ่ต้องแฮงนัก มันจะไหม้เด้อ มันหอมกั๋นเด้อ เคล็ดลับนะ ถ้าเกิดว่าคนใดชอบใส่หมูก็คือใส่หมูนะคะ แต่วันนี้ปี้บ่ใส่หมูเนาะ อันนี้คือเป๋นโปรตีนเกษตรนะเจ้า อันนี้ทำมาจาก เปิ้นฮ้องว่าเนื้อโปรตีนเกษตรตี้แปรรูปมาเป๋นคล้ายๆ กับว่าเนื้อไก่บด เนื้อหมูบดนะคะเนาะ ลำแหมแบบนึ่ง ใส่ถั่วเน่าเข้าไป ต๋ำใส่เข้าไป ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล น้ำตาลแหมน้อยนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ ถ้าบางคนเนี่ยเปิ้นชอบรสชาติแบบว่าเผ็ด เฮาก็ปรับต๋ามชอบเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ชอบเผ็ดมาก เฮาก็ปรับระดับ แล้วก็เฮา บางคนจะใส่กะปิ แต่ว่าบางบ้านปี้ก็บ่ใส่นะคะเนาะ เฮาจะเน้นแบบว่าสมุนไพรอย่างเดียว โอเคนะคะเนาะ มันผสมกั๋นมาสุกแล้วเด้อ พอเฮาคั่วแล้วประมาณสักกำนึ่งเนาะ ประมาณ 15 นาที 10 นาที 15 นาที บ่เกินนี้นะคะ มันก็จะเริ่มหอมแล้วเนาะ เฮาก็จะใส่ตั๋วมะเขือส้มตี้เฮาเตรียมไว้เนาะ ใส่เข้าไปเลย We add tomato inside, okay, because this is we call น้ำพริก in the traditional local food in the northern style นะ It is vegetarian. You can do at home. You just use protein which made by bean, and then we use the shallot and red onion, chili sauce นะ And you can eat with fresh and cooked vegetable. This is for the MSG. But some of them don't use MSG because we use only like mushroom. Mushroom, we can call in English it's MSG mushroom, yeah. เฮาจะคั่วไปแหมประมาณสักกำนะคะเพื่อนๆ เนาะ ถ้ามันสุกแล้วนี่นะ เฮาจะชิมรสต๋ามชอบนะคะเนาะ ตัดน้ำตาลไปหน้อยนึ่งก็ได้นะ คนบ่ชอบหวานมากนะคะเนาะ อันนี้ปี้บ่ชอบหวานนะ ปี้ใส่ไปหน้อยเดียวปอนะคะ โอเคนะเจ้า ถ้าเฮามีถั่วเน่า ถั่วเน่าเมื่อเฮาก็ใส่ ถ้าเฮามีเฮาก็บ่ต้องใส่นะคะ You can use soya bean instead of The ingredient which is come from the north of Thailand, very difficult to find, you know. So it's easy, okay? You can do it at home. Enjoy your food. Cheers.